สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูแชมป์ครับ เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่อันนี้ปิดคันนาครับ แชมป์นี่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ถ่ายทำเท่าไหร่นะ อันนี้ดัน ดันปิดคันนาครับ โอ้แรงดีเหมือนกันนี่นี่ อันนี้เป็นฤดูการทำงานแล้วครับ ก็มีรถไถหลายๆยี่ห้อ หลายๆอย่าง ที่เขาเอามาทำงานกันครับโดยเฉพาะคันนี้ก็แชมป์ครับ เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่หรือห้าสิบแรง หรือห้าสิบแรงนะ กระทัดรัดดีครับเท่าเท่ากับน่าจะเท่าเท่ากับคูโบต้าห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนี่แหละ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเจอแต่ไม่รู้ว่าโซนไหนเขาใช้กันนะครับอันนี้อยู่โซน อำเภอละหานทรายครับ โอ้ฝนมาแล้ว ฝนละลืมครับ โอ้ไม่ละลืมอะไรอย่างเงี้ย ฝนมาแล้วพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าฝนตกแล้วครับเราไม่สามารถถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูสมรรถภาพสมรรถนะสมรรถ สมรรถนะในการทำงานครับของแชมป์เขา เสียงนี่เงียบดีนะ เราก็ถ่ายทำช่วงฝนที่ละลืมละลืมครับ อุ้ย อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ก็คือเพลาหน้าเพลาหลังนั่นแหละ เออทรงเขาสวยนะ กระทัดรัดดีครับ แต่ไม่รู้ว่า อ่า ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะหลัก เจ็ดแปดแสนนั่นแหละ ก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ถ้ารุ่นนี้รุ่นขนาด กลางๆครับ